สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะนำบทความเรื่อง ข้อคิดกับปัญหาเงินไม่พอใช้มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาเงินไม่พอใช้ให้กับเพื่อนๆ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัย ปัญหาเงินไม่พอใช้ก็ยังคงมีอยู่ตลอดมา ยิ่งในปัจจุบันที่ภาวะเศรษฐกิจถดถอย ข้าวของจำเป็นต่างก็มีราคาแพงขึ้น ทำให้การควบคุมรายจ่ายเป็นเรื่องที่ยากขึ้น ในขณะเดียวกัน คนซึ่งเป็นผู้ใช้เงิน ก็ยังไม่สามารถที่จะบริหารเงินให้เพียงพอใช้ได้ด้วยตนเอง เพราะเผลอใช้จ่ายเงินเกินตัวกับขาดวินัยในการออมเงิน เมื่อเงินไม่พอใช้ก็ต้องไปกู้ยืมเงินมาใช้จ่าย เป็นการซ้ำเติมตนเองทำให้สถานการณ์การเงินย่ำแย่ลงไปอีก มีคนเป็นจำนวนมากคิดว่าตอนอายุยังน้อยเมื่อหาเงินมาได้ก็ควรใช้จ่ายหาความสุขไปก่อน เพราะชีวิตยังอีกยาวไกล พออายุขึ้นสัก 40 ค่อยเริ่มเก็บเงินเอาไว้ยามแก่เฒ่าก็ยังทัน แต่พอถึงวัย 40 ก็ยังพบว่าตนเองยังเก็บเงินไม่ได้ และยังตอบตนเองไม่ได้ว่าเอาเงินไปใช้จ่ายด้านไหนจึงเก็บเงินไม่อยู่ การเก็บเงินจะเริ่มขึ้นตอนไหนก็ไม่มีคำว่าสาย นี่เป็นคำให้กำลังใจของกูรูทางด้านการเงิน แต่ท่านอย่าลืมว่า คนที่เริ่มทีหลังก็จะเหนื่อยมากกว่าคนที่เขาเริ่มเก็บเงินมาตั้งแต่ต้น และคนเหล่านั้นเขาก็มีโอกาสที่จะเกษียณได้เร็วก่อนอายุ 60 อีกทั้งการเก็บเงินก็มีค่าเสียโอกาส คนที่เริ่มต้นเก็บเงินก่อน ก็สามารถนำเงินออมไปลงทุนให้เงินงอกเงย ได้ดอกผลมากขึ้นตามกาลเวลาที่ผ่านไป วันนี้เรามี 8 ข้อคิดทางการเงินมานำเสนอ เพื่อเปลี่ยนทัศนคติทางการเงินของท่านให้เหมาะสม จะได้ไปวางแผนเก็บเงินออม สร้างความมั่นคงในอนาคตในบั้นปลายได้ ข้อ 1 มีรายรับก็ต้องแบ่งจ่ายให้กับตนเองก่อน นี่คือแนวคิดของบรรดามหาเศรษฐีทั่วโลก การมีรายได้เข้ามาไม่ว่าจะเป็นรายได้หลักหรือเงินพิเศษต่างๆ การออมก่อนใช้จะช่วยให้เราควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดีขึ้น และทำให้มั่นใจได้ว่าจะมีเงินออมเก็บไว้เผื่อในยามฉุกเฉินด้วย 2. ประมาณตนเอง ใช้เงินตามความจำเป็น การใช้จ่ายเกินตัวเพื่อให้สังคมยอมรับ หรือแม้แต่การใช้จ่ายหาความสุขเฉพาะหน้าที่มากเกินไป ก็จะเป็นเหตุให้เงินไม่พอใช้จนต้องไปกู้หนี้ และการจ่ายเงินอย่างมีสติ มีหลักคิดว่า อะไรคือสิ่งที่จำเป็น หรืออะไรคือความต้องการ เพื่อจะแยกแยะได้ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ จะซื้อเมื่อไหร่ ใช้เมื่อไหร่ 3. ควรหารายได้ในช่องทางที่ 2 ที่ 3 เผื่อเอาไว้ด้วย จากสภาวะเงินเฟ้อและสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนอื่นๆ จะทำให้เราไม่สามารถพึ่งพารายได้ทางเดียวอีกต่อไปได้ กลายเป็นว่าต้องแบกรับภาระความเสี่ยงที่สูงเกินไป หากเกิดเหตุไม่คาดฝัน รายได้หลักก็จะหายไป ทำให้เราต้องเข้าสู่ทางตัน ดังนั้นทางที่ดีควรจะมีรายได้เสริมเอาไว้ด้วย 4. ระมัดระวังเรื่องการกู้ยืมเงิน ทำเท่าที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น และท่านต้องมั่นใจว่าสามารถที่จะชำระค่างวดได้ไปตลอดรอดฝั่ง รวมถึงไม่ควรเป็นหนี้บัตรเครดิต ท่านจะต้องจ่ายให้ตรงเวลาและเต็มจำนวนเสมอ 5. ห้ามเทเงินหมดหน้าตัก ไม่ว่าท่านจะใช้เงินก้อนนั้นไปทำอะไรก็ตาม เช่น ท่านจะต้องนำเงินไปซื้อรถ1คันเพื่อขับไปทำงาน ให้คำนึงถึงค่าผ่อนงวดรถ รวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆที่ตามมาด้วย เช่น ค่าน้ำมัน ค่าเดินทาง ค่าเข้าศูนย์ หรือแม้แต่ค่าใช้จ่ายประจำปี เช่น ค่าประกันภัย ค่าต่อภาษี เป็นต้น ท่านจำเป็นต้องมีเงินค่าใช้จ่ายเหล่านี้เตรียมไว้ด้วย เพื่อมิให้กระทบกระเทือนค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน มีชายหนุ่มคนหนึ่งทำงานในโรงงาน ซื้อรถปิกอัพเพื่อขับขี่ไปทำงาน วันหนึ่งเกิดอุบัติเหตุ มีชาวบ้านขี่รถมอเตอร์ไซค์ปาดหน้า ทำให้รถของเขาแฉลบลงข้างทาง รถเสียหายมาก ตัวเขาเองก็ต้องไปนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนานนับเดือน ไม่มีเงินค่าชดเชยจากบริษัทประกันในเรื่องการซ่อมรถหรือการช่วยค่ารักษาพยาบาล เพราะเขาเพิ่งเลิกการต่ออายุประกันกับรถคันนี้ไปไม่กี่เดือน เพราะเห็นว่าทำไปก็ไม่คุ้ม ไม่ได้เกิดอะไรขึ้น ในที่สุดเขาก็ต้องขายรถคันนั้นทิ้งไป เพราะไม่มีเงินจะมาจ่ายค่าซ่อม อีกทั้งยังต้องเสียเงินค่าดูแลรักษาพยาบาลตนเอง ควบคู่ไปกับการเคลมค่ารักษาพยาบาลจากประกันสังคมด้วย 6. หาวิธีบันทึกรายรับรายจ่ายที่ง่ายที่สุด โดยการใช้แอปพลิเคชันที่บันทึกรายรับรายจ่ายประจำวัน จะทำให้เรารู้ที่มาที่ไปของเงิน เป็นเครื่องเตือนสติไม่ให้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินไป 7. จงตั้งเป้าหมายการเงินเพื่ออนาคตการเงินที่ดีในวันข้างหน้า เพราะไม่มีสิ่งใดแน่นอน อาจมีเหตุไม่คาดฝัน ทำให้ท่านต้องใช้เงินก้อนขึ้นมากระทันหัน รวมทั้งยังต้องมีการออมเพื่อวัยเกษียณด้วย เราจึงจำเป็นต้องเก็บออมเงินเสียแต่วันนี้เพื่อความสบายในวันข้างหน้า 8 การออมเพียงอย่างเดียวไม่ช่วยให้รวยขึ้นได้ จึงต้องมีการนำเงินออมไปลงทุน เพื่อให้มีดอกผลงอกเงยมากขึ้น จะทำให้เราสำเร็จได้ตามเป้าหมายชีวิตได้เร็วขึ้น การนำเงินออมไปลงทุน เปรียบเหมือนการขับรถขึ้นทางด่วน ย่อมไปถึงที่หมายได้เร็วกว่าการเก็บออมเงินธรรมดา ซึ่งเปรียบเหมือนการขับรถในทางราบ ทัศนคติหรือความเชื่อที่ถูกต้องทางการเงิน จะมีผลต่อพฤติกรรมการทางการเงินอย่างมาก ทำให้การบริหารเงินของท่าน การมีทัศนคติหรือความเชื่อที่ถูกต้องทางการเงิน จะมีผลต่อพฤติกรรมทางการเงินเป็นอย่างมาก ทำให้การบริหารเงินเป็นไปได้สมปรารถนาตามเป้าหมาย ท่านพร้อมหรือยังที่จะนำแนวคิดนี้ไปจัดการบริหารการเงินของท่านเพื่อสร้างความมั่งคั่งในอนาคต